สวัสดีครับเช้าวัน ที่หนึ่งนะครับ นี่ก็จะมาไหว้ แม่ย่านางนะครับ ก็มีผลไม้เก้าอย่างนะครับ แล้วธูปเก้าดอก แล้วก็มีน้ำแดงน้ำเปล่านะครับ ก็มี เหล้านะครับ นะครับไหว้ กันแบบ ธรรมชาตินะครับ ไหว้ทุกปีนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ แม่นาง เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สำหรับพิธีกล่าวอะไรเราก็ ตั้งนะโม สามจบแล้วก็ ว่ากล่าวได้เลยนะครับ พอเราทำพิธีแบบ กล่าวแม่ย่านาง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะครับ อืม เป็นพิธี ไม่ต้องมีอะไรเยอะนะครับ คำกล่าวก็ กล่าวตาม ธรรมชาติ กล่าวบอกแม่ย่านาง นะครับ ก็ไม่มีอะไร เป็นธรรมเนียมธรรมดา ครับ ปีที่แล้วก็ ไหว้ พอมาปีนี้ก็ เลยไหว้ ไหว้ทุกปีครับ เดี๋ยวสำหรับใครที่ คำกล่าวก็เดี๋ยวจะ ทำเป็น สั้นๆให้นะครับ เป็นคำกล่าว แม่นาง ครับ เดี๋ยวรอธูปหมดก่อนนะครับ ธูปหมดแล้วก็ ค่อยลา นะครับ มาดูพุทรา นะครับพุทรา นี่กำลัง ออก เต็มนะครับ ลูก ครับ กำลังดก ตรงนี้ ลูกกำลังออกอืม ถึงดินเลย ครับ ข้างบน เต็มเลยนะครับ กำลังดก ลูกเริ่มเลยถึงดินเลย ปีนี้ฉีด เอ่อฮอร์โมนนะครับ เราจะพาไปดูขี้เหล็ก ก่อนที่ ไหว้แม่ย่านางนะครับ รอธูปหมดนะครับ ดูลูก เป็นพุทราพันธุ์ เขาเรียกพันธุ์ผสมนะครับมัน จะออก หวานอมเปรี้ยว ครับ ลูกแอม ครับ ข้างบน ข้างล่างเลย กำลังออก อีกรุ่นหนึ่ง ครับเขียว นี่ใกล้แล้ว เก็บได้แล้วเนี่ย ลูกนี้ ครับ ลูกเหลือง นี่สุก นี่ไม่เน่านะครับ สุกแต่ไม่เน่านะ เดี๋ยวดูว่าเน่าไม่เน่า เห็นไหม ไม่เน่าครับ ลูกหนึ่ง ฉีดฮอร์โมนเข้าไป กัน แมลงนะครับ แต่เป็นฮอร์โมนแบบ ธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่สารเคมีครับ ดูกำลังออก บนเต็มเลยเห็นไหม ครับ เดี๋ยว ธูปหมดแล้วจะไปถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ธูปยังไม่หมด เต็มเลย ดู ครับจ้า ครับ วันนี้มาที่โคราช ครับ มาปีใหม่ครับ เดี๋ยวมาเดินดูพุทรานะ เป็นพุทราที่ก็หวานอมเปรี้ยวอะครับ อร่อย อืมเด็ด เต็มเลย มาดูมะนาวนะครับมะนาวนี่ก็ กำลังออก ครับ ลูกเล็กๆนะครับมะนาว มะนาวทั้งนั้นเลย กำลังออกครับ มีทั้ง ละมุดนะครับเนี่ยละมุด ตัวละมุด กำลังออก ยังไม่แก่นะครับ ละมุด นั่นเลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ ถ่ายให้ดูมะละกอ ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะถ่าย ตอนธูปหมดให้ดูนะครับ ครับ